ทำงานได้ 2-3 มื้อเลย
โอ้ ครับ สวัสดีครับ เดก้าครับ เรามาติดตามรถเดก้าดินด่วน ช่างสิงห์ขัดหัว ขัดบนหลังคา ขัดบนหลังคาแล้วก็ลงมาข้างล่าง ลงมาข้างล่าง ประมาณ 3 วันก็เสร็จเนาะช่างเนาะ ประมาณ 3 วันนะ เร็วเร็วเร็วไหม หรือช้า
แต่ว่า 3 มื้อก็ถือว่าเร็วเติบ
เร็วบ่ <laughs> ประมาณนะ
มันสิขัดยากแต่เวลาลอก
นั่นแหละ เออ
เครื่องปั่นมันยังไว มันเจ็บมันเป็นไข่ปลาจริงมันต้องใส่มือขัด ตามที่ผม
ขัดสี จะเดก้า แต่ขัดสีแต่เวลาพ่นนี่พ่นไม่นานเนาะช่างเนาะ
แม่นครับ
แต่มันนานตรงที่ขัดนี่เลยใช่ไหม เออ ขัดโป๊เก็บนิดหน่อยเนาะ โป๊นิดหน่อยใช่ไหม โป๊เฉพาะตรงไหนที่มันแตกมันร้าว โป๊นิดหน่อย เออ
เราไม่โป๊หลายหรอก บอกว่าจังซั่น
นั่นแหละ
โป๊นิดหน่อย
โป๊นิดหน่อย
เกลียดตรงไหนไม่น่าเกลียดปล่อย
โป๊ตรงไหนที่มันแตกมันร้าวก็ขัดไป ขัด นี่ ก็
แต่บ่ขัดจังซี่มันโดนกินเนื้อมันเหี่ยว
เออ
มันตาย
สีหมดสภาพ นี่พอดีนะครับ เราไม่ได้มาติดตามวันนี้ วันนี้หยุดงานก็มาติดตามช่างสิงห์ ว่าทำถึงไหนแล้ว ก็ขัดสีแล้วครับ ขัดสีแล้ว อยู่คนเดียวก็เปิดเพลงฟัง แต่อันนี้ผมมาก็ปิดเพลงก่อน อันนี้เลยคือคำว่าขัดสีฉวีวรรณ ขัดสีฉวีวรรณก็คือขัดไปวันๆ นั่นแหละครับ <laughs> ใช่ ช่างสิงห์หัวเราะเลย วันนี้ก็คงจะมามั้ง ดินด่วนอะ
บอกว่าไปซื้อใกล้ๆ นี้ บอกว่าไปซื้ออูตาสัก
บอกซื้อประโคนชัยก็ได้
แต่เราไปซื้อไหนบ่รู้
ซื้อประโคนชัย มาไหมวันนี้ มา เดี๋ยวก็มาแหละเนาะ สายๆ เที่ยงอะไรแบบนี้ เมื่อวานก็ไปอยู่นู่นจน อยู่กับรถแมคโครนั่นแหละ
ถ่ายคลิปนะ
ไปอยู่ยังไงในป่าในดงเนาะ มีแต่ข่อยแล้วอยู่ผู้เดียว
เขื่อนบ่
ฮะ
เขื่อนใด เขื่อนสาย 3
เขื่อนน่ะอยู่หลังเขื่อนนู่นแหละ
สาย 3 เหรอ
กว่าจะออกมาได้เป็นเกือบ 2 กิโลอ่ะ
สาย 3 หรือ
สาย 4 สาย 4
สายที่ 4
นั่นแหละ
โอ้ อยู่ตรงนู้นน่ะ
นั่นแหละ ในป่ายูคาในดงในเขานู่นแหละ
ที่เขาไปเก็บเห็ดนู่นน่ะ
นั่นแหละ ในหลืบเนี่ย อยู่ในหลืบอ่ะ ตอนนั้นก็มีคนตัดยูคาขายด้วยแหละ ไอ้ตัดไอ้ต้นยางขายด้วย
โอ้ เขาก็เฮ็ดไปเรื่อยเลย
นั่นแหละ
คนหลายตัว ไปเที่ยวหลายอยู่นะ
ไหน น้ำมันแห้งหมดแล้ว ใช่ ก็เอาน้ำมาจากลำปะเทียเด้ เอามาที่เราได้ใช้ได้เปิดอยู่ทุกวันเนี่ย
อ๋อ
ก็ดูดน้ำมาจากลำปะเทีย
ลำตะเกียคือตรงไหน
ลำปะเทียก็อยู่ละหานทราย อำเภอละหานทราย เขื่อนลำปะเทีย
ถ้าสายที่ 4 หมด มาจากนู่นเลยใช่ไหม
ใช่ มาจากนู่นแหละ ดูดมา แต่น้ำสาย 6 มันไม่พอไง เอามาจากลำปะเทียเลย แจ๋วเลย
ถามว่าขัดแล้วพ่นพื้นจะไม่ได้โป๊เลย ไม่ได้เก็บรอยเลย
เออ
ขัดดีๆ ก่อน
เอาเลย ขัดแล้วก็เกาะเหล็กแล้วก็รองพื้น รองพื้นก็สีจริงเลย
จะไม่ได้โป๊เลย
นั่นเนี่ย
ถ้าขัดดีแต่แรกนะ
เออ
มันจะง่ายเราไปดู
อันนี้ถ้าสองคนถ้ารู้งานนี่ แป๊บเดียวแหละเนาะ
ครับแม่น ส่วนหลายเขาก็สองขึ้นแหละ
ไอ้คนหนึ่งก็ทำขัดกันชนอะไรคอยไปเนาะ คนหนึ่งก็ขัดข้างบน
ครับ คนหนึ่งขัด คนหนึ่งขัด ล่าง ศิลปินก็
กันชน กันชนก็ต้องทุบ ต้องโป๊นิดหน่อย ให้ช่างเตี้ยทำกันชนให้ช่างเตี้ยเอาเท่าไหร่เนาะตอนนั้น 2,500 หรือเปล่า
ทำสี
ฮะ นั่นแหละ ช่างเตี้ยบอกว่า โอ้ย เอา 2,500 ไปก็ว่า เอา 2,500 ไอ้สีช่างเตี้ยเหลือ ช่างสีไอ้ผสมพ่นเลยเด้อว่ะ 2,500 ก็ว่า ว้า เดี๋ยวมันไม่คือเนี่ย มันต้องโปตรงนี้แล้วนั่นน่ะ 2,500 เขาทำให้อย่างคือเด้ <laughs> เราก็ไป เขาก็โป๊ขัดจนคือแล้วก็พ่น โอ้ย
แม่น มันต้องโป๊เนาะ
เออ
เดี๋ยวมันบุบมันหยังเดี๋ยว
นั่นแหละ
เป็นห้อย
มันเป็นรอยไง
ครับ
ก็เลยเขาล้างเช็ดถูอย่างดีเลย
ครับ
อ่ะ ไป
ใส่หยังใส่จริง อาจจะปล่อยพ่นไปเลยมันก็
มันไม่สวยเนาะ
ครับ ถามว่าเฮ็ดได้บ่ มันได้อยู่ แต่มันบ่งาม เออ ก็ยังขัดสีขัดหยังเนี่ย เออ เฮาขัดสี แล้วก็พ่นได้เลยแม่น ขัดสี ขัดสีดินออกพ่นสี ทำไปเลยแม่น ไปกันมาบ่ได้พ่นก็ได้ไป